เช้าๆ นะครับ มาเห็ดกันนะครับผม ขึ้นภูหาเห็ดกันนะครับ อุ้ย นี่เห็ดอะไรอ่ะ โอ้ มีปลวกกินแล้วด้วย โอ้ เห็ดอะไรไม่รู้ ทั่วทั่ว โอ้ย เห็ดฟักทองดอกโตโต เห็ดฟักทองดอกโตโต ฟักทองจ้า ขอได้เด้อ นี่เห็ดฟักทอง ดอกโตโต เห็ดอะไรครับนี่ โอ้ เห็ดขาวดินทั้งตูมทั้งบาน ดอกโตมากท่านผู้ชม อุ้ย เดี๋ยวเห็ดขาวดินทั้งตูมทั้งบานโตมากเลย ขาวดินจ้า ขาวดินดอกโตโต ดอกโตโตจ้า ขาวดิน ดอกโตโต อันนี้ดอกตูม ดอกตูมของเขาสวยๆ เด้อ โอ้ อันนี้เห็ด เห็ดอะไรนะ เห็ดมันปูนะครับนี่ เห็ดมันปูเยอะแยะเลย เห็ดมันปูเยอะแยะ เห็ดอะไรเนาะนี่ อ๋อ ขาวดิน เห็ดขาวดินนะครับเด้อ บรรยากาศหมอกครับผม ยามเช้านะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกนะครับผม วันนี้หมอกก็เลยลงนะครับผม หมอกก็เลยลงเต็มภูเขาเลยครับผม มาเช้าๆ นะครับผม เนี่ยครับ หมอกเต็มเลย หมอกครับท่านผู้ชมครับผม หมอกอยู่บนภูเขานะครับ หมอกอยู่บนภูเขานะครับผม หมอกเต็มเลย ผม ว้าย เหมือนว่าผมจะเจอเห็ดระโงกนะนี่ ระโงกขาวท่านผู้ชม โอ้ ท่านผู้ชม นี่เจอระโงกขาว มันอยู่ในร่องน้ำเธอ เห็ดขาวครับท่านผู้ชม เห็ดขาวดิน สวย สวยมาก มาแล้วเธอ มาแล้ว มาแล้วจ้า
กำลังออก
เห็ดขาวดินจ้า ขาวดิน โอ้ อันนี้เห็ดผึ้งข้าวครับท่านผู้ชม เห็ดผึ้งข้าวครับ เห็ดผึ้งข้าว เห็ดผึ้งข้าวสองดอก หนึ่งดอก สองดอก อุ้ย หัก อุ้ย หัก หักจ้า หัก อุ้ย เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้จ้า เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้ด้วย เห็ดมันปูนะครับ กลุ่มใหญ่ๆ เห็ดมันปูนะครับ กลุ่มใหญ่ๆ ครับ เห็ดมันปู โอ้
แล้วไปทางนี้แล้วมีเสียงคนน่ะ
เห็ดแดง
เสียงคนน่ะ
อุ้ย ระโงกบานท่านผู้ชม สองดอก อุ้ย ระโงกบาน อุ้ย นี่ไงบานสองดอก เมื่อวานผ่านมาทำไมฉันไม่เห็น ทำไมฉันไม่เห็น
โอ้ จ่อยมาก
ผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจ้ะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดอะไรเนาะ โอ้ย สวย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  เห็ดหน้าแลหน้ามอง โอ้ อะไรเอ่ย โอ้ สวยงาม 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 เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ เห็ดผึ้งนกยูง เห็ดผึ้งนกยูงจ้า ตุ่ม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  อุ้ย ดูรากของเธอ ดูรากของเธอ เห็ดผึ้งนกยูงจ้า ตุ่ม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  อุ้ย ดูรากของเธอ ดูรากของเธอ แดงแดงแวบแวบ เห็ดแดง เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งจ้า เห็ดผึ้ง แดงจ้า เห็ดแดง กิ้งกือกินแล้ว กิ้งกือกินแล้ว แดงจ้า เห็ดแดง เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง เห็ดแดงแดง อุ้ย เห็ดแดงใช่ไหมนี่ เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง เห็ดแดงจ้า เห็ดแดง ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็เดินมาจะถึงทางที่จะกลับแล้วนะครับ ก็ได้เห็ด วันนี้ได้ไม่เยอะครับผม วันนี้ได้ไม่เยอะ มากับเพื่อนปอสองคน เมื่อวานได้เยอะอยู่ วันนี้ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผม ก็มีเห็ดระโงกขาว ระโงกเหลือง เห็ดดิน เห็ดหน้าแร่ เห็ดหน้าหมองนะครับผม ก็ได้พอแกงครับผม ก็ได้พอสมควรครับ ไม่ถึงกับเยอะมากมายนะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่คอยรับชม ที่คอยกดติดตาม ให้กำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ